สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแม่ทิพย์จะมาชวนทำขนมปังเนยสดอัลมอนด์สไลด์นะคะ วิธีการทำก็แสนง่าย ที่สำคัญนะคะ เนื้อขนมปังนุ่มนะคะ หอมและอร่อยมากจ้า ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แม่ทิพย์นวดแป้งส่วนเยอะมากนะคะ แต่แม่ทิพย์จะมาแชร์อธิบายสูตรแค่สูตรน้อยๆสำหรับพอทานกันนะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะขั้นแรกนะคะ แม่ทิพย์จะเตรียมแป้งสาลีอเนกประสงค์ ใช้ทั้งหมดนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แปดสิบ กรัมจ้า เติมเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะใช้นมผงนะคะ หัวนมผงแม่ทิพย์จะใช้ ยี่สิบ กรัมใส่ไปเลยจ้า ตามด้วยยีสต์นะคะ ยีสต์แม่ทิพย์จะใส่ทั้งหมด สิบ กรัมค่ะ จะใช้ Instant Yeast นะคะ ใส่ไปเลย หลังจากนั้นนะคะ แม่ทิพย์จะใช้นมนะคะ ที่มีวันนี้พิเศษหน่อยมีแลคตาซอยค่ะ ผสมกับนมโรงเรียนก็ทำได้นะคะ แม่ทิพย์ก็จะใส่ไปทั้งหมด สามร้อย กรัมจ้ะ คือนมที่เรามีที่เป็นของเหลวนะคะ ได้หมดน้ำนมโยเกิร์ตได้ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วเราก็นำเข้าเครื่องผสมนะคะ เครื่องนวดหมีของแม่ทิพย์ แม่ทิพย์จะตั้งเวลานะคะ สี่สิบ นาทีนะคะ นวดจนแป้งจับก้อนดีแบบนี้นะคะ และแม่ทิพย์ก็จะใส่เนยเค็มนะคะ ทั้งหมด ห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็นวดต่อไปจนครบเวลา สี่สิบ นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วนะคะ เราก็เตรียมแป้งนำออกมานะ แต่ก่อนอื่นแม่ทิพย์ขอใช้แรปนะคะ พันเครื่องชั่งของแม่ทิพย์ก่อนมันจะได้ไม่สกปรกเนาะ หลังจากนั้นนะคะ แม่ทิพย์ก็จะเอาแป้งนวลเนี่ยแหละค่ะ แป้งทำขนมปัง แป้งสาลีอเนกประสงค์นี่แหละนะ โรยตรงแผ่น โรยตรงแผ่นซิลิโคนนะคะ แล้วเราก็นวดเพื่อไล่ฟองอากาศนิดนึง นี่นะคะ คือจะได้ฟิล์มประมาณนี้นะ วันนี้แม่ทิพย์จะนำขนมนะคะ มาใส่ถาดอบแบบนี้นะ ถาดนี้นะคะ ขนาด แปดคูณแปด นิ้วจ้า แล้วแม่ทิพย์ก็จะเตรียมกระดาษรองอบแบบนี้นะคะ แล้วก็มา มากรีดนะคะ ให้เข้ามุมแบบนี้เลย จับให้ ได้มุมแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ แม่ทิพย์จะตัดแป้งให้ได้ก้อนละประมาณ สามสิบ กรัมนะคะตัดให้ได้ทั้งหมด เก้า ลูกจ้ะ แล้วก็คลึงให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ ก้อนละ สามสิบ กรัมจ้า พอได้ครบเก้าก้อนแล้วนะคะ แม่ทิพย์ก็จะมาคลึงนะคะ จับอย่างนี้ม้วนม้วนพับพับพับแบบนี้นะคะ แล้วก็คลึงให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วเราก็เรียงบนถาดเลยจ้ะ พอเราเรียงครบเต็มถาดแบบนี้แล้วนะคะ แม่ทิพย์ก็จะนำแป้งนี้นะคะ ไปพักไว้จนให้มันขึ้นฟูเป็นสองเท่านะ หลังจากนั้นนะคะ แม่ทิพย์ก็เปิดเตาอบไว้นะคะ เพื่อที่เราจะเตรียมนำขนมเข้าเตาอบ ต้องรอให้ขนมขึ้นสองเท่าเต็มถาดแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ แม่ทิพย์ก็จะนำนมใส่ป๊อกกี้นี่แหละค่ะ ฉีดให้ทั่วหน้าขนมเลยนะคะ แบบนี้เลยจ้า และขั้นตอนต่อไป แม่ทิพย์ก็จะนำเนยเนี่ยนะคะ เนยเค็มหรือเนยจืดก็ได้ที่เรามี เอามาเรียงบนหน้าขนมแบบนี้เลยนะคะ เรียงทั่วๆบนก้อนแป้ง เรียงเยอะๆมันจะได้ฉ่ำเนยจ้า แม่ทิพย์ก็จะใส่เนยให้มันเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ มันจะได้ฉ่ำๆเนยจะอร่อย และขั้นตอนต่อมานะคะ แม่ทิพย์ก็จะเตรียมอัลมอนด์สไลด์นะคะ ในถ้วยนี้มีประมาณ ห้าสิบ กรัม แม่ทิพย์ก็จะโรยให้ทั่วหน้าขนมแบบนี้เลยนะคะ ใส่ให้ทั่วๆค่ะ ใส่เยอะๆมันจะหอมอร่อยมากค่ะ ค่ะ ใส่จนหมดแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปแม่ทิพย์ก็จะโรยน้ำตาลทรายค่ะ เห็นนะ โรยแบบนี้เลยนะคะ เอาให้ทั่วๆหน้าขนมเลยนะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเตรียมเข้าเตาอบกันเลยนะคะ โดยแม่ทิพย์นะคะจะอบ อบใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ ใช้เวลาอบประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ พอออกจากเตาอบทันทีนะคะ แม่ทิพย์ก็จะฉีดนมเนี่ยแหละค่ะ นมจืดนมโรงเรียนนะคะ ได้หมด แม่ทิพย์จะใช้นมนะคะ บางสูตรก็อาจจะใช้วิปปิ้งครีมก็ได้แต่แม่ทิพย์ไม่ใช้ค่ะ ใช้นมเนี่ยแหละค่ะ ฉีดให้ฉ่ำๆนะคะ ทั่วๆ มันจะมีความนุ่มหอมและอร่อยมากเลยค่ะ ฉีดตอนในขณะที่ขนมเราร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่ให้ขนมเซ็ตตัวดีจ้ะ และแม่ทิพย์ก็จะเตรียมแพ็คเข้ากล่องนะคะ พอขนมเย็นตัวดีแล้วนะคะ แม่ทิพย์ก็จะนำยกนำขนมนะคะ ยกทั้งกระดาษแบบนี้นะคะ ใส่กล่องเค้กแบบเตี้ยนะคะ กล่องบราวนี่ก็ได้ค่ะ ขนาดแปดคูณแปดนะคะ ใส่แบบนี้เลยมันจะพอดีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขนมปังอัลมอนด์เนยสดอัลมอนด์สไลด์จ้า วันนี้นะคะ มีลูกค้าสั่งขนมปังเนยสดอัลมอนด์สไลด์ แล้วก็ขนมปังเนยสดนะคะ แม่ทิพย์ก็จะมา แพ็คให้ดูพร้อมๆกันเลยนะ พิเศษที่สุดนะคะ คือแม่ทิพย์ใช้ขนมปังสูตรนี้นี่แหละค่ะ แต่เราสามารถทำแปลงได้หลายหน้าหลายแบบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังอัลมอนด์สไลด์ อันนี้นะคะก็จะเป็นขนมปังเนยสดจ้า น่าทานไหมคะ แม่ทิพย์นะคะ สูตรนี้ทำจริงขายจริงแล้วก็กินเองจริงๆด้วยนะคะ เป็นสูตรเด็ดนะคะที่ที่บ้านชอบมาก ทำเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะคะ ส่วนกล่องนี้แม่ทิพย์ก็ทำนะคะ เดี๋ยวแม่ทิพย์จะฉีกมาฉีกให้ดูเนื้อสัมผัสนะคะ เห็นไหมว่ามันนุ่มค่ะ มีเยื่อมีใยด้วยนะ เราใช้สะแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เราก็สามารถทำขนมปังนุ่มๆได้นะคะ นี่กัดคำหนึ่งเนื้อก็จะนุ่มฉ่ำประมาณนี้เลยนะคะ อร่อยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองทำดูนะคะ ขนมปังเนยสดอัลมอนด์สไลด์สไตล์แม่ทิพย์ก็เสร็จแล้วจ้า หากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เราจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ